พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอ ตอนที่หกสิบสี่เรื่องโอวาทและพรหมไทยที่บิดาให้แก่นางวิสาขา ท่านชัยเศรษฐีได้ให้โอวาทแก่วิสาขาก่อนออกไปมีเรือนสิบประการว่า ธรรมดาหญิงไปสู่สกุลของสามี ไม่พึงนำไฟภายในออกไปภายนอกหนึ่ง ไม่พึงนำไฟภายนอกเข้ามาภายในหนึ่ง พึงให้แก่ผู้ที่ให้หนึ่ง ไม่พึงให้แก่ผู้ที่ไม่ให้หนึ่ง พึงให้แก่คนทั้งที่ให้ทั้งที่ไม่ให้หนึ่ง พึงนั่งให้เป็นสุขหนึ่ง พึงนอนให้เป็นสุขหนึ่ง พึงบริโภคให้เป็นสุขหนึ่ง พึงอย่าให้เรือนขาดไฟหนึ่ง พึงนอบน้อมเทวดาภายในหนึ่ง จากนั้นเศรษฐีได้จัดเตรียมพรมไทยคือของที่บิดามารดาให้แก่ธิดาด้วยสิ่งเหล่านี้คือเกวียนซึ่งเต็มด้วยกหาปณะห้าร้อยเล่ม ภาชนะทองคำ ภาชนะเงิน ภาชนะทองแดง ภาชนะสำริดอย่างละห้าร้อยเล่ม ผ้าด้ายผ้าไหมห้าร้อยเล่ม เนยใส่น้ำมันน้ำอ้อยอย่างละห้าร้อยเล่ม ข้าวสารแห่งข้าวสาลีห้าร้อยเล่ม เครื่องอุปกรณ์มีไถและผานเป็นต้นห้าร้อยเล่ม เศรษฐีผู้บิดาคิดว่า ธิดาเราจะไม่ต้องไปสู่ประตูเรือนผู้อื่น ด้วยความต้องการในสิ่งเหล่านี้ นอกจากอุปกรณ์ทั้งหลายเหล่านั้นเศรษฐี ได้ให้รถห้าร้อยคัน สาวใช้รูปงามผู้ประดับด้วยเครื่องอลังการพร้อมสรรพไว้บนรถคันละสามคน และเหล่าบริวารอีก หนึ่งพันห้าร้อย คนสั่งว่าพวกเจ้าห้าร้อยคน จงดูแลธิดาของเราอาบห้าร้อยคน จงดูแลการบริโภคห้าร้อยคน จงดูแลการแต่งตัว ครั้งนั้น เศรษฐีคิดว่าจะให้โคแก่ธิดาจึงสั่งบริวารว่าพวกท่าน จงไปเปิดประตูคอกแล้วยืนถือกลองสามใบ อยู่ในที่สามคาวุต หนึ่งคาวุตเท่ากับหนึ่งร้อยเส้น ยืนอยู่ที่ข้างทั้งสองในที่ประมาณหนึ่งอุสภะ คือยี่สิบห้าวาโดยส่วนกว้าง ถัดจากนั้นจงให้โคเหล่านั้นไปที่อื่นพึงตีกลองสัญญาณในเวลาแม่โคหยุดแล้วบริวารเหล่านั้นได้ทำตามที่สั่ง เมื่อโคออกจากคอกได้หนึ่งคาวุตพวกเขา ได้ตีกลองสัญญาณขึ้น พอไปได้สองคาวุธได้ตีกลองสัญญาณขึ้นอีกครั้นไปได้สามคาวุธบริวารจึงหยุดฝูงโคไว้เพียงนั้นตามคำสั่ง เศรษฐีบอกว่าโคเท่านี้พอแล้วแก่ธิดาของข้าพเจ้าพวกท่าน จงปิดประตูคอกเถิด บริวารปิดประตูคอกแล้ว แต่ด้วยผลแห่งบุญของนางวิสาขาโคอุสุภะแม่โคนม และลูกโคที่เหลืออยู่ในคอกต่างก็กระโดดตามกันออกไปอีก ถามว่าโคทั้งหลายตามไปแล้วเช่นนั้นเพราะผลแห่งกรรมใด ตอบว่าเพราะผลแห่งทานที่วิสาขาถวายแล้วในอดีตแก่ภิกษุและสามเณร ในกาลแห่งพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า นางเป็นธิดาสุดท้องของพระเจ้าจิกินามว่าสังฆทาสี นางได้ถวายเบญจโครสทานแก่ภิกษุและสามเณรสองหมื่นรูปแม้เมื่อภิกษุและสามเณรปิดบาตรห้ามอยู่ว่าพอแล้ว นางก็ยังกล่าวว่านี่อร่อยนี่น่าฉันได้ถวายแล้วถวายอีกเพราะผลแห่งกรรมนั้น โคเหล่านั้นแม้พวกบริวารห้ามอยู่ ก็ยังตามนางออกไปอีกชาวชนบทเมืองสาเกตต่างก็พากันติดตามนางไปเป็นจำนวนมาก มิคารเศรษฐีเห็นเช่นนั้น จึงสั่งให้บริวารขับไล่ให้กลับกล่าวกับวิสาขาว่า ชนเท่านี้ก็เพียงพอแล้วหากปล่อยให้ติดตามมาทั้งหมดใครจะสามารถเลี้ยงดูชนเหล่านั้นได้ครั้นถึงกรุงสาวัตถีวิสาขายืนบนรถแสดงตนแก่ชาวเมืองที่ออกมาต้อนรับ เมื่อเข้าไปสู่เรือนของเศรษฐีแล้วได้ส่งบรรณาการไปยังตระกูลต่างๆในนครนั้น ทำชาวเมืองทั้งหมดให้เป็นเสมือนญาติอันสนิทโดยทั่วหน้ากัน มิคารเศรษฐีเมื่อจะทำการอาวาหมงคล หาได้คำนึงถึงพระบรมศาสดาซึ่งประทับอยู่ที่พระเชตวันวิหารไม่ เพราะศรัทธาที่ตั้งมั่นอยู่ในพวกสมณเปลือยมาตลอดกาลนาน ในวันนั้น มิคารเศรษฐีให้คนหุงข้าวปายาตหลายร้อยสำรับ นิมนต์พวกอเกลกะห้าร้อยเข้ามาในเรือนแล้วส่งข่าวแก่วิสาขาว่า สะใภ้ของฉันจงมาไหว้พระอรหันต์ทั้งหลาย วิสาขาเห็นอเจลกะเหล่านั้นคิดว่าผู้เว้นจากหิริโอตตัปปะเห็นป่านนี้จะชื่อว่าพระอรหันต์ไม่ได้ เหตุใดบิดาสามีจึงเรียกเรามา พวกอเจลกะเหล่านั้นเห็นอากัปกิริยาของวิสาขาแล้วติเตียนเศรษฐีเป็นเสียงเดียวกันว่า ข้าบดี ท่านไม่มีอย่างอื่นแล้วหรือจึงให้สาวิกาของสมณโคดมซึ่งเป็นนางกาลกณีตัวสำคัญเข้ามาในที่นี้ จงขับไล่นางออกจากเรือนนี้เสียโดยเร็ว มิคารเศรษฐีไม่ได้โต้ตอบแต่ประการใด เช้าวันหนึ่ง พระเถระรูปหนึ่งเที่ยวบิณฑบาตได้เดินเข้ามาสู่เรือน มิคารเศรษฐีแม้จะเห็นพระเถระก็แกล้งทำเป็นไม่เห็นก้มหน้าบริโภคอยู่ วิสาขาจึงกล่าวกับพระเถระว่า นิมนต์ไปข้างหน้าเถิดเจ้าข้า บิดาสามีของดิฉันกำลังบริโภคของเก่า เศรษฐีได้ยินดังนั้นก็โกรธวางมือแล้วขับไล่นางแต่คนรับใช้เหล่านั้นล้วนแต่เป็นคนของนางวิสาขา จึงไม่มีใครกล้าแตะต้องนาง วิสาขากล่าวว่า คุณพ่อ ดิฉันจะไม่ออกจากบ้านด้วยเหตุเท่านี้ ในเวลาที่มาสู่เรือนนี้คุณพ่อของดิฉันได้ฝากฝังดิฉันแก่กุดุมพีแปดคนว่า ถ้าโทษเกิดขึ้นแก่ธิดาของเรา ก็จงให้ท่านเป็นผู้ชำระคุณพ่อจงเรียกท่านเหล่านั้นมาให้ชำระโทษของดิฉันก่อน กุดุมพีทั้งแปดรับฟังความจากเศรษฐี แล้วไต่ถามสอบสวนเนื้อความนั้น วิสาขาอธิบายว่าบิดาสามีของดิฉันกำลังบริโภคอาหารอยู่ ไม่ใส่ใจในพระเถระที่มายังเรือนดิฉันกล่าวกับพระเถระว่านิมนต์ไปข้างหน้าเถิดเจ้าข้า บิดาสามีของดิฉันกำลังบริโภคของเก่า ดิฉันหมายความว่าท่านไม่ทำบุญในอัตภาพนี้ บริโภคแต่บุญเก่า จึงได้นิมนต์พระเถระให้ไปข้างหน้า นอกจากนั้น ยังอธิบายความคลางแคลงใจของเศรษฐี ที่มีต่อเธอทุกข้อให้เป็นที่กระจ่าง วิสาขาได้พ้นจากข้อกล่าวหาแล้วทุกประการ ด้วยเหตุผลในความเป็นอริยบุคคลของนาง มิคารเศรษฐีได้กล่าวขอโทษนาง วิสาขากล่าวว่าโทษของคุณพ่อดิฉันยกให้ได้แต่ว่าดิฉันเป็นธิดาของตระกูลที่มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาพวกดิฉันเมื่อเว้นจากภิกษุสงฆ์แล้วเป็นอยู่ไม่ได้ หากดิฉันได้บำรุงภิกษุสงฆ์ตามความพอใจของดิฉันดิฉันจึงจะอยู่ที่บ้านนี้เศรษฐีกล่าวว่าเธอจงบำรุงพวกสมณะของเธอตามใจชอบเถิด นางวิสาขาจึงส่งคนไปทูลนิมนต์พระทศพลเพื่อถวายภัตตาหารในวันรุ่งขึ้นพวกอเจลกะรู้ข่าวจึงไปนั่งล้อมเรือนไว้ ห้ามมิคารเศรษฐีว่า คฤหบดีท่านอย่าไปสู่สำนักของพระสมณโคดมเลย เศรษฐีจึงส่งคนไปแจ้งว่า สะใภ้ของฉัน จงอังคาสภิกษุสงฆ์เองเถิด ครั้นเสร็จภัตกิจแล้ววิสาขาจึงไปเชิญมิคารเศรษฐีมาฟังธรรม ทีนั้นพวกอเจลกะกล่าวว่าการไม่ไปคราวนี้ไม่สมควรอย่างยิ่ง แม้กระนั้นเมื่อท่านจะฟังธรรม ท่านจงนั่งภายนอกม่านที่พวกเรากั้นไว้เศรษฐีไปนั่งนอกม่านตามที่พวกอเจลกะสั่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า แม้ท่านจะนั่งนอกม่านหรือในม่านก็ตาม ฟากภูเขาหินโน้นหรือฟากจักรวาลโน้นก็ตาม เราสามารถให้ท่านได้ยินเสียงของเราได้ แล้วทรงเริ่มแสดงอนุบุพพิกถาดุจจับต้นหว้าใหญ่สั่นและดุจยังฝนหรืออมตะธรรมให้ตก ขณะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเหล่าชน ไม่ว่าจะอยู่ในที่ใดต่างกล่าวกันว่า เสมือนหนึ่งพระองค์ทอดพระเนตรดูเราคนเดียว ทรงแสดงธรรมโปรดเราคนเดียว มิคารเศรษฐี เมื่อพระตถาคตทรงแสดงธรรมเทศนาอยู่ นั่งอยู่ภายนอกม่านนั่นเอง ได้บรรลุโสดาปัตติผล เป็นผู้หมดความสงสัยในพระรัตนตรัย ยกชายม่านขึ้นแล้วหมอบลงแทบบาทของพระบรมศาสดา กราบทูลว่า พระเจ้าข้า ข้าพระองค์ไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่า ทานที่บุคคลให้แล้วในศาสนานี้มีผลมาก ข้าพระองค์ได้ทราบผลแห่งทานในบัดนี้ก็เพราะอาศัยหญิงสะใภ้ของข้าพระองค์ผู้นี้ ข้าพระองค์พ้นแล้วจากอบายทั้งปวง หญิงสะใภ้ของข้าพระองค์มาสู่เรือนนี้เพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่ข้าพระองค์โดยแท้ มิคารเศรษฐีได้สถาปนานางวิสาขาหญิงสะใภ้ของตน ไว้ในตำแหน่งมารดาต่อเบื้องพระพักตร์ของพระบรมศาสดา ในขณะนั้นนั่นเองว่า วิสาขา เธอจงเป็นมารดาของเราตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นับแต่นั้นมา นางวิสาขาจึงมีชื่อว่าวิสาขามิคาระมารดา นางวิสาขาได้กราบทูลนิมนต์พระพุทธองค์เพื่อเสวยในวันรุ่งขึ้น ในวันนั้นนางสุมนาเทวี มารดาของสามีก็ได้บรรลุโสดาปัตติผล จำเดิมแต่กาลนั้นมาเรือนหลังนั้นได้เปิดประตูแล้วเพื่อพระพุทธศาสนาด้วยหญิงสะใภ้นั้น นิเวศของวิสาขาในเวลาเช้าก็มลังมะเรืองไปด้วยผ้ากาสาวะ คลาคล่ำ ไปด้วยนักแสวงบุญ ภายในเรือนก็จัดทานไว้พร้อมสรรพเช่นเดียวกับเรือนของท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี นางวิสาขานั้นในเวลาเช้าก็ทำ อามิสสงเคราะห์แก่พระภิกษุสงฆ์เวลาบ่ายก็ให้บ่าวไพร่ถือเภสัชและน้ำอัฐบาลไปยังวิหารถวายแก่พระภิกษุและสามเณร ฟังพระธรรมเทศนาของพระบรมศาสดาแล้วจึงกลับนางกระทำเช่นนี้เป็นกิจวัตรต่อมา มิคารเศรษฐีคิดว่า สะใภ้ของเรามีอุปการะมาก เรา จักทำบรรณาการให้แก่นางเพราะเครื่องประดับของสะใภ้นั้นหนัก ไม่อาจประดับเป็นนิจได้ เราจะให้ทำเครื่องประดับอย่างเบาควรแก่การประดับในการทุกเมื่อดังนี้แล้ว จึงให้ช่างทำเครื่องประดับชื่อคณะมัทกะอันมีราคาแสนหนึ่งให้แก่วิสาขา เมื่อเครื่องประดับนั้นเสร็จแล้ว ได้นิมนต์พระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน มาเสวยภัตตาหาร ให้นางวิสาขาอาบน้ำด้วยน้ำหอมสิบหกกระออม ถวายบังคมพระบรมศาสดาแล้วได้มอบเครื่องประดับแก่นางพระบรมศาสดาทรงอนุโมทนาแล้วเสด็จกลับไปสู่วิหาร